คัก1 2เทค3
หวัดดีได้เลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในรายการ
ช่วยเหรือไหม
ดาพัวเล่นแข่งเล่งเรื่องเผื่อนเรือนไม่โยมู่อดอานสั้นไม่ชื่อรือรื่นรอกซอกปอกขบมดตดในผ้าห่มลมปัดกามูกน้ำลายบูดสไลด์วิญญาณตีนปนาตันเกยตึงโกครับผม วันนี้ผมอยู่กับคนดังนะครับผมนะทุกคนอาจจะไม่รู้จัก <laughs> คนอาจจะไม่รู้จักเลยนะเพราะว่าคนดังคนนี้นะครับจะอยู่ในป่า เชื่อว่าคุณวินันพร ศรีลาครับผม
ซีล่า
ศรีลาคุณ <laughs> คุณวินันพรเป็นคนที่ไหนครับบ้านเกิดเลย
อ๋อเป็นคนจังหวัดตรังค่ะเออ
คนจังหวัดตรัง มีสามีไหมตอนนี้
เหมือนคนบ้าหนังเล็ก อ๋อตอนนี้ไม่มีสามีค่ะ
อ๋อโสดใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะยังไม่มีสามีค่ะ
นี่ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
พูดกลางได้ไหมคะ
ได้ครับได้
อ๋อค่ะ
เพราะเป็นตนาดอยู่แล้วแหล่งกลางอันนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วคุณตอนนี้ตอนทำงานที่ไหนที่ไหน
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะพอดีว่า
ตอน
<laughs> อ้าย
ทำอะไรครับตอนนี้งานอดิเรกครับ
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ว่าง
อ๋อว่างคือ แบบ
ชิวๆค่ะ
อ๋อชิวๆ
ค่ะ
เฉยๆใช่ไหมชิวๆ
เฉยๆตกงานค่ะ
<laughs> อ๋อจริงอ่ะ ทำงานปกติทำงานที่ไหนก่อนหน้านี้ก่อนจะมานี่
อ๋อก่อนหน้านี้ก็ก็เรื่อยๆค่ะอ่า
ดูหน้าเหมือนเส้นแล้วนะ
อย่าต้อง อย่าต้องมากเอง
หน้าเหมือนจะเป็นเส้นแล้วนะ
ทำไมคะ
กินแต่มาม่า
อ๋อใช่ค่ะมาม่าค่ะอย่าไปก่อนเลย
ขายเก่ง <laughs> นะครับผมวันนี้ผมมาจากเพชรบูรณ์นะครับเพื่อตามหาคนดังคนนี้นะผมทุกคนอาจจะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะมาจาก
เพชรบูรณ์ครับผม
เพชรบูรณ์ มาจังเลยค่ะ
ไม่ผมนั่งไปสวิตเซอร์แลนด์ก่อน
แล้ว
แล้วก็มา สวีเดน
อืมอ๋อค่ะเออ
แล้วก็เข้ามาประเทศไทย
โอเคโอเดี๋ยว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 อ๋ออืมอ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ผม <laughs> ไม่ดีไม่ถูกปรับ
เออ แล้วคุณรอจิรินเอาเดี๋ยวใครสัมภาษณ์ใครอะ
ไม่ผม ผมทราบว่า ชีวิตการเป็นอยู่ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ดีขึ้นนะคะ
คนอื่นแย่ลงนะโควิดดีขึ้นเหรอครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ค่ะดัดจริตได้ใช่ไหม
ได้ ไม่มีใครว่าเลยเดี๋ยวจะริดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เออชีวิตก็อืมค่ะ
ยังไงอ่ะ
ตกต่ำมากเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้อ่ะ ก็ยังทำเหมือนเดิมนะ
ต่
เป็นคนตลกนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคนร่าเริงดีครับถ้าใครรู้จักตัวตนของเขานะครับเป็นคนอารมณ์ดีมาก
เล่นเลยค่ะเล่น ใจดีๆกันเล่นเลยเดี๋ยวค่ะ
เป็นคนอารมณ์ดีมากครับเพื่อนๆครับ
ใช่ค่ะสวยด้วยค่ะ
จริงๆครับจริงๆตัวจริงก็น่ารักครับสวยครับชื่อวินันพรนะครับผม
แต่วันนี้อ่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตากล้องมาไม่บอกล่วงหน้าค่ะได้แค่นี้ค่ะ
<laughs> เห็นว่าจากวันนี้จะทำคลิปลง YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ขอ ฝากทุกคนอะไรนะ วันแรกพูดไม่ก็ถูกค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ตะแคร์ กด
<laughs> Subscribe
sub ตะไคร้ sub อะไรก็ได้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะจะพยายามทำให้ดีขึ้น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 ค่ะ
อ่า อ่า ให้ทุกคนไม่ต้องไปไม่ต้องไปค้นหานะครับว่าคนดังคนนี้คือใครไม่เจอครับในโลกออนไลน์
เปิดแอร์หน่อยได้ไหมคะร้อนมากเลยค่ะ
นี่ขนาดเปิดนูเลยนั่นนะ
ไปเอา ร้อนมากค่ะ
<laughs> เออว่ะ
เปิดแอร์เป็นไหมคะ
อันไหนอ่ะอ๋อรถนี่
อ๋อ รถตำพ่อค่ะ
ไม่16มึงอ่ะเปิดไป
โอ้ยสิพ่อกับมันร้อนละเอียดแม่
เฮ้ยคอยดู ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ16กันเย็น
โอเคอ่ะ
29 <laughs> นี่เป็นคนในเมืองเหรอวะคุณ
ใช่ค่ะเมื่อก่อน ลืมใช้แอร์หลายวันก็เลยลืมค่ะ
อ๋อ นะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมเห็นว่าได้ยินข่าวว่าจะทำช่อง YouTube ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมบังไข่ดำนะครับแล้วก็ช่องจ้าเฉือด้วยนะ
อะไรละมึงไม่ได้บอกกูที่
ฝน Channel นะครับผมเดี๋ยวเป็นช่องของเขาเองนะครับผมแล้วก็ Facebook ชื่ออะไร
ฝากติดตามด้วยนะคะ
Facebook
เฮ้ยไม่ต้องไป Facebook ก็ได้ค่ะ
ทำไมผู้ชายเยอะอ่ะ ไม่ <laughs> มีเวลาตอบอ่ะ
ไม่มีเวลาตอบค่ะเอาทาง
IG อ่ะ
เอาทาง YouTube ก็ได้นะคะ
<laughs> อย่าตุ้ยได้นาน
<laughs>
<laughs> ของผมนะครับผมนะ Facebook นะครับผมบังไข่ดำแล้วก็ TikTok บังไข่ดำนะครับผม TikTok ชื่ออะไร
ไม่มีชื่อค่ะถ้าเจอก็กดไลค์ได้นะคะหน้าแบบนี้
อ้าว อ้าว <laughs>
ไม่ต้องติดตาม TikTok ก็ได้ค่ะ
ซึ่ง ไม้เล่นกันมาตั้งนานเลยไม่ได้ใกล้กล้อง
อ๋อ แล้วก็ฝาก ขายสินค้าด้วยนะคะใช่ไหม ก็ที่บ้านทำแบรนด์มาม่าอยู่ค่ะ
อืม
<laughs> แล้ววันแรกน้องทำไม่เป็น
นี่
อุ้ย
ชื่อมาม่านะครับผมนะชื่อมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผมเนาะกินชาตินี้ขี้เย็นชนะล้อเล่นครับกินอร่อยมากครับกินเวลาว่าจะเช้าวันถึงเที่ยงปกติแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
นำเสนอคนที่ว่าเงินน้อยซื้อมาตุนไว้เยอะๆนะคะวันที่เวลาไม่มีเงินนี่ค่ะดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีเงินค่ะ
อืม อืม
เพราะตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วค่ะ
ดู <laughs> ปกติก็กินอย่างนี้นะ มาม่านะผมนาไปห้าได้ตามเซเว่นนะเซเว่นอีเลเว่นนะผมนะมัน
ค่ะ
มันเราจะเดี๋ยวมีคนถามมาแล้วว่าคลิปนี้ เข้าใจไหมนู่นไม่กับผมนะผมเป็นคนใจดีครับรีวิวให้ฟรีเลยเพราะว่าตาหน้าครับโล่งๆ
อ๋อ
<laughs> ตั้งๆนะปะนะผมนะใครอยากมาม่านะผมนะรสปลาเค็มเมื่อว่ารส โครกเครกอะไรเชื่อนะผมนะไปติดตามได้ไปห้าได้ทางเซเว่นหรือร้านค้าว่า ต่อไปเลยมินิมาร์ทเลยนะผมนะโอเคนะผมนะรายการด่าพวกเล่นแข่งเล่นหนึ่งเปิดเรือนมาอยู่มั่วร้านสั้นไม่เจอเรือนหลกซกปกบมัดตอนนี้ผมลงประกาศมุ่งนำลายบุษราเป็นปัญหาการใช้ตึงคอ
ค่ะ ยาวแรง
ชื่อรายการที่ผมกินมาหลายปีอ่ะ
โอ้ยาวนัดรายการเนาะถ้าเขาได้ก็เขาไม่ถูกก็ไม่ต้องมาเล่นถ้าหรือว่ายาวแรงไง โอเคไป
โอเคนะผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เปิดคลิปได้ไหม ไม่เปิดคลิปได้ไหมเดี๋ยวช่วงเปิดคลิปได้ไหม
ฮะ
ไม่แต่เปิดคลิปไม่ได้เปิดไม่มาต้อง